สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อธนบัตรนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาด กรุณานะครับกรุณานะครับทุกท่านดูช่องด้วยนะครับนะครับ มีหลายคนนะครับไม่ได้ดูช่องนะครับแล้วก็ส่งรูปภาพมา แล้วก็บอกว่ารับซื้ออย่างนั้นรับซื้ออย่างนี้ผมบอกเลยนะครับขอให้ดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้จบและตั้งใจดูนะครับแล้วก็คุณจะได้รู้ว่าสิ่งที่ผมต้องการนะครับว่ารับซื้อแบบไหนนะครับใจเย็นๆนะครับทุกท่านนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามกันนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ทำคลิปมา หลายสัปดาห์แล้วครับเพราะว่าเป็นเดือนแล้วครับเพราะว่าผมมีธุระนะครับเพราะ ลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับเวลานี้นะครับผมก็ไป หาลูกค้าบ้างลูกค้ามาหาเราบ้างที่ร้านบ้างครับมันยุ่งวุ่นวายมากเลยครับตอนช่วงนี้นะครับลูกค้าเป็นจำนวนมากนะครับ นำของมาขายนำแบบ ธนบัตรเหรียญเก่าอะไรแบบนี้มาเรามาดูกันได้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับดูคลิปให้จบนะครับยินดีรับซื้อนะครับขอให้ทุกท่านมีแบบในคลิปเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับดูคลิปไปช้าๆใจเย็นๆนะครับและคุณจะได้เงินแน่นอนนะครับได้เงินแน่นอนอ่าธนบัตรนี้นะครับเดี๋ยวขอจับนิดนึงนะครับขอซูมนิดนึงนะครับทุกท่าน ซูมนิดหน้าทีมงานซูมนิดนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ทีมงานซูมนิดนึงนะครับแป๊บนึงนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงขอจับนิดนึงนะครับ อ่าทุกท่านนะครับบอกเลยนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ นะเราเราเรามีให้ดู มีให้นะครับทุกท่านนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เดี๋ยวทีมงานซูมให้นะแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับเดี๋ยว อ่ามี ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับทุกท่าน ไอ ดี ไลน์ นะครับขอไปซูมออกขอไปหน่อยครับอ่าทีมงานซูมออกไปนิดนึงครับอ่านะครับ ทุกท่านมี ไอ ดี ไลน์ นะครับช่องทางการติดต่อติดต่อเรามาก่อนนะครับ ไอ ดี ไลน์ เรามีนะครับย้ำนะ ไอ ดี ไลน์ นะครับเข้าเข้ามา ไอ ดี ไลน์ ก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ แล้วก็พิมพ์นะครับนะเราจะมีขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ มาให้นะครับแล้วคุณก็เข้าไปในเพิ่มเพื่อนนะครับนะครับถ้าใครไม่อ่ามันมีมีบางคนนะครับบอกอายุเยอะแล้วทำไม่เป็นบอกลูกหลานนะครับนะให้ลูกหลานแนะนำให้นะครับว่าแอปไลน์ยังไงนะครับนะครับเดี๋ยวก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายธนบัตรนี้เลยนะครับผมมาประกาศรับซื้อด่วนเลยนะครับและผมต้องการที่สุดนะครับในในเวลานี้นะครับราคานะครับผมบอกเลยนะครับแบบสูงสูงจริงครับสูงจริงนะครับบอกเลย นะครับราคานะครับ ผมรับซื้อจริงเลยแน่นอนเลยครับขอให้ทุกท่าน มีแบบในคลิปอ่าด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับเข้าเรื่องเลยนะครับ นะครับอ่านี่ครับด้านหน้านะครับผู้อ่ารัชกาลที่เก้านะครับเห็นไหมครับรัชกาลที่เก้านะครับ อ่า เห็นไหมครับนี่ธนบัตรสิบ บาทนะครับแบงค์สิบ บาทนะครับแบบทั่วไปนะครับทุกท่านมีกันเยอะมากนะครับมีกันเยอะมากแต่ไม่เคยสังเกตนะครับลองหยิบธนบัตรของคุณขึ้นมากันก่อนนะครับหยิบมาก่อนเลยครับหยิบมาด่วนเลยนะครับ ถ้าใครมีนะครับแบบที่ผมต้องการและดูคลิปให้จบและศึกษาดูนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่ครับ สิบ บาทนะครับรัช รัชกาลที่สิบนะฮะเอาขออภัยนะครับรัชกาลที่เก้านะครับขออภัยรัชกาลที่เก้านะครับรัชกาลที่เก้าแบงค์ธนบัตรนะครับ สิบ บาทนะครับแบบสิบ บาทนะครับอ่าด้านหลังนะครับจะเป็นนะครับ อ่า พระรูปทรงม้านะครับพระรูปทรงม้านะครับเห็นไหมครับ ทุกท่านรู้กันหมดแล้วนะครับแบบนี้นะครับเป็นอย่างไรนะครับด้านหลังนี่ครับ อ่านะครับผมก็ พูดไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าไหร่เพราะว่าผมช่วงนี้ผม ต้องขออภัยนะครับผมว่า ผม ไม่มีค่อยมีเวลาทำคลิปนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับขอบพระคุณมากที่ครับที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันทุกคนนะครับที่เข้ามาดูและรับชมของผมนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเดี๋ยวทางร้านนะครับจะมี ไอ ดี ไลน์ ขึ้นให้ดูอ่าให้ทุกทางร้านอ่าขออภัยให้ทางทุกท่านนะครับติดต่อเข้ามานะครับ เดี๋ยวขออภัยนะครับผมอธิบายธนบัตรนี้ก่อนที่ผมต้องการนะครับ ธนบัตรนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวซูมออกไปนะฮะอ่าอันนี้ธนบัตรตัวอย่างนะครับขออภัยนะครับนี่ตัวอย่างนะครับเอามาให้ดูนะดูดูเฉยๆนะครับอ่าอันนี้ยังไม่ได้รับซื้อนะครับผมบอกเลยอันนี้คือเป็นปกตินะครับเป็นปกตินะครับทั่วไปนะครับไม่ได้รับซื้อนะครับขออภัยนะครับยังไม่รับซื้อถ้าเป็นแหนบเราก็สามารถตกลงราคากันได้นะครับเป็นแหนบนะครับได้แต่ผมบอกเลยถ้าใครสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใบที่สองนะครับใบที่สองนะครับผมรับซื้อจริงนะครับราคาละครับ หนึ่งแสนบาทนะครับหนึ่งแสนบาทในเวลานี้เลยนะครับณตอน ใครมีนะครับติดต่อเรามาได้เลยถ่ายรูปนะครับ นะครับผมบอกเลยนะครับห้ามนะครับ ห้าม ห้ามพับนะครับห้ามพับนะครับห้ามพับนะครับ ห้ามพับ นะครับห้ามพับเด็ดขาดนะครับธนบัตรใหม่ๆแบบนี้ห้ามพับนะครับ แล้วก็ สองนะครับสองห้ามพับอ่าขออภัยนะหนึ่งห้ามพับสอง นะครับห้ามมี สนิมนะครับเป็นคราบขออภัยนะคราบเหลืองๆนะครับคราบเหลืองๆนะครับก็ราคามันจะลดลงเลยนะครับ คราบเหลืองๆนะครับสองนะครับคราบเหลืองๆเราก็ราคามันจะตกเลยครับ นะครับ และสามนะครับสามนะครับ นะครับ สามเลยนะคืออย่ายับยุยี่นะครับอย่ายับยุยี่นะครับแบบ ธนบัตรเก่าๆเราก็นะครับประเมินราคากันได้นะครับแบบยับยุยี่เลยไม่แบบโอ้โหมองพระเจ้าอยู่หัวดูไม่แบบโอ้โห ไม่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 สวยแบบงดงามแบบนี้ครับแบบแบบธนบัตรแบบนี้เห็นไหมทุกท่านเนี่ย เห็นไหม จะสวยงดงามอย่างนี้นะครับทุกท่านเนี่ยซูมเข้าไปเห็นไหม จะจะจะงดงามเลยนะครับทุกท่าน ผมจะอธิบายให้ฟังทุกท่านนะครับถ้าใครมีธนบัตร แบบที่ผมต้องการด่วนเลยนะครับใบที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเป็นผมมีตัวอย่างนะครับให้ดูว่าผมรับซื้ออ่าใบที่สองนะครับใบที่สองผมรับซื้อ หนึ่งแสน บาทนะครับไม่ใช่ใบนี้นะครับใบนี้ไม่ได้รับซื้อ อ่าเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับแนว อ่าทีมงานขึ้นมานะครับเป็นรูปภาพนะครับทุกขออภัยนะครับเป็นรูปภาพนะครับอ่าขึ้นมาแล้ว อ่านี่นะครับเป็นรูปภาพขึ้นมาแล้วนะครับนี่ เป็นเลขตองหมดเลยนะครับถ้าเป็นเลขเก้านะครับขอย้ำนะครับต้องเป็นเลขเก้าหมดเลยนะครับทั้งหมดนะครับเจ็ดตัวนะเก้า เก้า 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 เก้าและข้างหน้าด้วยครับเป็นแปดตัวเลยนะครับ นะครับถ้าใครมีนะครับเก้า เก้า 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 เก้าตองเก้าหมดเลยนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับสภาพใหม่ๆนะครับไม่ไม่มีคราบเหลืองนะครับแล้วก็ไม่พับนะครับไม่ยับไม่ยุยี่นะครับแล้วก็นะครับสภาพใหม่ๆติดต่อผมมาได้เลยนะครับยินดีรับซื้อนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับขอให้ทุกท่านมีแบบนี้เท่านั้นนะครับย้ำนะครับธนบัตรแบงค์สิบ บาทนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นของรัชกาลที่เก้านะครับ ต้องมีเลขตองแบบนี้นะครับย้ำนะครับเลขตองที่สวยอย่างนี้เลยนะครับ ต้องเป็นเลขเก้าเท่านั้นนะครับถึงจะรับซื้อนะครับราคาสูงนะครับเก้า เก้า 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 เห็นไหมครับทุกท่านเจ็ด แปดตัวเลยครับแปดตัวตองเก้าหมดเลยครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับทุกท่าน ย้ำนะครับต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นถ้าเป็นแบบอื่นนะครับ ตองอย่างอื่นเรายังไม่สับยังไม่ถึงถึงแสนนะครับ แต่ถ้าใครมีตองเก้าแบบรัชกาลที่สิบเออขออภัยรัชกาลที่เก้าอ้าวรัชกาลที่เก้าแบงค์ที่สิบนะครับแบงค์สิบบาทนะครับที่ทั่วไปที่ใช้กันเนี่ย ใช้เนี่ย บางคนมีเยอะมากมีคนแบบลองลองหาดูนะครับถ้าสภาพใหม่ๆนะครับเรายินดีรับซื้อ หนึ่งแสน บาทถ้า ลดนะครับมันจะมีนะครับแบบมีคราบสนิมคราบเหลืองคราบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมีลดหลังราคาเราก็รับซื้อตามราคาของสภาพของธนบัตรนะครับ ถ้า สภาพ สวยๆเลยนะครับนะครับยินดีรับซื้อแบบนี้นะครับย้ำเลยนะครับต้องเป็นรูปภาพแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับตองเก้านะครับเดี๋ยวจะซูมไปนะครับเดี๋ยวทุกท่านนะครับ เนี่ยจะเป็นอะไรเก้าเก้าเห็นไหมเก้าเนี่ยเห็นไหมเก้าเก้าเก้าตองเก้าแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับยินดีรับซื้อนะครับทุกท่านนะครับย้ำเลยนะครับต้องเป็นเลขเก้าทั้งหมดนะครับเลขเก้าทั้งหมดมีราคาสูงนะครับตอนนี้ผมรับซื้อนะครับใบละ หนึ่งแสน บาท ถ้าใครมียินดีรับซื้อเลยนะครับ แบบ สวยๆหน่อยนะครับแบบ <laughs> ไม่ผ่านการใช้งานนะครับและอย่าห้ามพับนะพับมาผม ราคาตกเลยครับบอกเลยครับราคาไม่ไม่ไม่แรงขนาดนี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับต้องเป็นเลขเก้าตองเก้าอย่างนี้นะครับใครมีติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีรับซื้อนะครับ ไอ ดี ไลน์ จะขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับโอเค ทีมงานขึ้น ไอ ดี ไลน์ มานะครับอ่าขึ้น ไอ ดี ไลน์ มาให้แล้วนะครับ อ่าเป็น ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับทุกท่าน ติดต่อทางร้านได้เลยนะครับ แอปเข้ามาเลยนะครับนี่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยครับช่วยแชร์กันไปเยอะๆนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม ขอบพระคุณมากนะครับถ้าใครมีติดต่อเลยนะครับติดต่อมาด่วนเลยนะครับต้องการที่สุดเลยนะครับสวัสดีครับ